ตามตำนานกล่าวว่า เมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จไปประทับนั่งขัดสมาธิยังร่มไม้จิก อันมีนามว่ามุจลิน ได้เกิดฝนตกไม่ขาดสายตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน ด้วยความเลื่อมใสในพระศิวิราช พร้อมด้วยพระรัศมีโอภาสอันงามล่วงล้ำเทพยาดาทั้งหลาย พญานาคมุจลิน ผู้เป็นราชาแห่งนาคได้ออกจากดินแดนนาค แล้วทำขดล้อมพระวรกายพระพุทธเจ้าเจ็ดชั้น แล้วแผ่พังพานใหญ่ปกคลุมเบื้องบนเหมือนก้านเศวตฉัตรถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยความประสงค์ไม่ให้ฝนและลมหนาวสาดต้องพระวรกาย เมื่อฝนหายแล้วพญามุจลินนาคราชจึงคลายขดจากที่ล้อมพระวรกายพระพุทธเจ้าได้ และจำแลงกายเป็นชายหนุ่ม ยืนถวายนมัสการพระพุทธองค์ที่หน้าพระพักตร์ด้วยเหตุการณ์ในพุทธประวัตินี้เองจึงเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางนาคปรก